สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับคุณครูพี่ลูกตาลอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เนี่ยคุณครูนะคะก็มีกิจกรรมสนุกๆนะคะ มาให้เด็กๆเนี่ยได้ลงมือทำกันด้วย แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันนะคะ คุณครูเนี่ยก็มีเพลงมาให้เด็กๆนะคะ ได้ฟังกันก่อน เราไปฟังเพลงกันเลย
Penguin march! Left, right, left, right, go!
1, 2, 3 little penguins, 4, 5, 6 little penguins, 7, 8, 9 little penguins, 10 little penguins.
1, 2, 3,
1, 2, 3,
4, 5, 6,
4, 5, 6,
7, 8, 9,
7, 8, 9,
10 little penguins. Penguins!
10, 9, 8 little penguins, 7, 6, 5 little penguins, 4, 3, 2 little penguins, 1 little penguin.
10, 9, 8,
10, 9, 8,
7, 6, 5,
7, 6, 5,
4, 3, 2,
4, 3, 2,
1 little penguin. Penguin!
ค่ะ เด็กๆนะคะก็ได้ฟังเพลง Counting 1 to 10 จบไปแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันนะคะ คุณครูเนี่ยก็จะทบทวนตัวเลขให้เด็กๆกันก่อนนะคะ เราไปทบทวนกันเลยดีกว่าค่ะ เลข 6 มีเพนกวิน 6 ตัว อ่านว่า six 6 เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ six 6 เก่งมากค่ะ เลข 7 มีเพนกวิน 7 ตัว อ่านว่า seven 7 เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ seven 7 เก่งมากค่ะ เลข 8 มีเพนกวิน 8 ตัว อ่านว่า eight 8 เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ eight 8 เก่งมากค่ะ เลข 9 มีเพนกวิน 9 ตัว อ่านว่า nine 9 เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ nine 9 เก่งมากค่ะ เลข 10 มีเพนกวิน 10 ตัว อ่านว่า ten 10 เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ ten 10 เก่งมากค่ะ กิจกรรมพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก โดยใช้ใบงาน Color by Number วิธีทำใบงาน Color by Number ขั้นแรกนะคะ คุณครูเนี่ยจะส่งไฟล์ใบงานนะคะ ให้ผู้ปกครอง จากนั้นนะคะก็ให้ผู้ปกครองเนี่ยปริ้นใบงานลงบนกระดาษ A4 นะคะ เด็กๆนะคะให้ผู้ปกครองนะคะช่วยเขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะ ตรงช่องด้านบนนะคะให้ครบ จากนั้นนะคะเด็กๆก็เริ่มทำใบงานได้เลยค่ะ โดยให้เด็กๆนะคะ หาตัวเลขต่างๆในรูป จะมีตัวเลข 6 ถึง 10 นะคะ เมื่อเด็กๆหาตัวเลขเจอแล้วเนี่ย ก็ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีตามที่คุณครูเนี่ยได้กำหนดเอาไว้ให้สวยงามได้เลยค่ะ โดยพื้นที่ที่มีเลข 6 นะคะ เด็กๆจะต้องระบายด้วยสีฟ้า พื้นที่ที่มีเลข 7 เด็กๆจะต้องระบายด้วยสีชมพู พื้นที่ที่มีเลข 8 เด็กๆจะต้องระบายด้วยสีส้ม พื้นที่ที่มีเลข 9 เด็กๆต้องระบายด้วยสีเขียวอ่อน และพื้นที่ที่มีเลข 10 เด็กๆจะต้องระบายด้วยสีน้ำตาลค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ในรูปเนี่ยจะมีเลข 7 อยู่ที่ดาวทะเลนะคะ ก็ให้เด็กๆเนี่ยระบายสีชมพูลงไปได้เลยค่ะ แต่ถ้าพื้นที่ไหนที่ไม่มีตัวเลขนะคะ เช่นฟองอากาศที่เด็กๆเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เด็กๆเนี่ยคะก็สามารถระบายสีตามใจชอบได้เลยค่ะ
ค่ะ เด็กๆนะคะก็ได้รู้วิธีการทำกิจกรรมพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก โดยใช้ใบงาน Color by Number จบไปแล้วนะคะ หลังจบคลิปนี้เนี่ยเด็กๆนะคะก็อย่าลืมส่งผลงานที่เด็กๆนะคะ ได้ระบายสีมาให้คุณครูนะคะ ได้ชมผลงานด้วยนะคะ คุณครูนะคะ เชื่อว่าเด็กๆเนี่ยสามารถระบายสีนะคะ ได้ถูกต้องแล้วก็สวยงามกันทุกคนเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย